โน่นแหละเนาะ เสากลางลำน้ำโขงเนาะที่เราไปปีน คลิปก่อนๆแล้วเนาะมีสองเสาเสานี้ก็เสาโน้นเนาะ ว้าว แล้วก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็มีช่องอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ปลามันเข้ามันออกก็มีช่องอยู่เนาะ แล้วทำไว้ทำไมเนาะ ว่ามีช่องเข้าออกอยู่ มาตรงนี้ก็เป็นลาน ขึ้นมาฝั่งนี้ก็เป็นลานเหมือนกัน นู่น มีชาวบ้านเดินอยู่ด้วยเนาะ ใส่จะ มาหาปลาเนาะ หรือปลูก ผักเนาะจะเดินไป เดินไปโน่นแหละเนาะ จะไปให้ถึง มาช่วงก่อนแล้วเนาะแต่หน้าแล้งปีกายนี่เนาะ โน่นแหละ รู้สึกว่าจะเดินไปโน่น เพราะมันข้ามไปได้หมดเนาะ เคยไปปีน เสากลางลำโขงอะเนาะ ถ้าใครจะไปดูย้อนไปดูเนาะหาดหินร้อยไร่ ไปปีนเสา กลางลำน้ำโขงเนาะครั้งนั้น ไปถึงโน่นแหละ แต่วันนี้คง ไปไม่ถึงแล้วเนาะดูแล้ว เพราะน้ำยังลดไม่เยอะ เท่า ที่ควรเนาะ แต่ก็ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย เดินตามเกาะได้แล้ว ไม่น่าจะไปได้เนาะ ก็จะเดินดู ว่าพอจะไปได้ไหม อันนี้เนาะ ดูไข่เนาะตั้งชื่อ หาดหินร้อยไร่เนาะ คิดได้เนาะ เพราะคำว่าหาดนี่มันเป็นทรายนะเนาะส่วนมาก คำว่าหาดมันทราย นี่ก็ตั้งให้ชื่อให้เป็นหาดหิน และก็เรียกติดปาก มาเลยเนาะ เป็นหาดหินไปเลย สุดยอดเลยเนาะ นี่เป็นลานอยู่เนาะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบุ่งเราเรียกบุ่งหรือเปล่า ส่วนมากเนาะ แล้วแต่พื้นที่เนาะ บางที่เขาเรียกบุ่ง บางที่เขาเรียกแอ่งหรือเปล่า นี่เนาะ โอ้มองดูน้ำใสๆเนาะ น่าอาบจริงๆเลย นะ อาบได้นะช่วงนี้เพราะว่าร้อนแล้วนะ เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวต้องดูตรงนี้นะข้ามไปได้ไหมเกาะนี้ จะข้ามไปดูเนาะ ได้อยู่เนาะ น่าจะได้อยู่ แต่ว่าตรงโน้นไม่แน่เนาะต้องอ้อมไป น่าจะได้มั้งตรงนี้ จริงแล้วถ้าถอดรองเท้ามันได้เนาะ พับนี่ ได้เนาะ อึ๊บนี่ข้ามมาแล้วเนาะ ขึ้นไปดูดอนนี้หน่อย เกาะนี้หน่อยเนาะ พอมานานแล้วก็ลืมหมดแล้ว ท่านผู้ชมดูก็จะลืมหมดแล้วแหละ ก็มาดูใหม่เนาะ มันก็เป็นทะเลสาบ กว้างด้วยเนาะ แต่ว่าปลาไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะ น้ำมันนิ่ง มีก็คงไม่เยอะเนาะ เหมือนน้ำไหล โอ้ เนาะถ้า มาพักแค่นี้ก็ได้เนาะ โอ้โหตรงนี้ก็เป็นลานด้วย เนาะ ลานไปโน่นแล้วเนาะที่เรามองเห็นนั่นแหละ แต่ว่ามันมาทางนั้นไม่ได้เนาะ โอ้ตรงนี้มีนี่ด้วย มีคล้ายๆดักปลาเนาะ ดูว่าเขาเลี้ยงปลาตรงนี้ นอนทำเป็นตะแกรง ดักปลาเลยเนาะนะตรงนั้นนะ ตะแกรงกันไม่ให้ปลาออก แต่ว่ามันก็มีช่องอยู่เนาะ แต่ว่าไม่ให้ปลามันเข้าออกก็มีช่องอยู่เนาะ แล้วทำไว้ทำไมเนาะ ก็มีช่องเข้าออกอยู่ ขวางนี่เลย ถ้าว่าจะเป็น โอ้ อันนี้ เป็นคล้ายๆอะไรนะท่านผู้ชม นี่นะ ดูคล้ายๆอะไรเนาะ ดักปลาเนาะดักปลาดักกุ้งเนาะ ตรงนั้น ไม่รู้ว่า ทำอะไรเนาะ ไม่ปลาออกไปหรือว่า ให้มีช่องทางออกทางเดียวเนาะ นะครับ ที่จริงแล้วไอ้ทางเรามามันก็ไม่ได้ไกลนะตรงนี้ แต่ว่ามันเข้าตรงนี้ไม่ได้เนาะก็เลยอ้อมโลกเลยทีนี้ อ้อมมาทางนี้เลย มาถึงตรงนี้ มาเจอที่ดักปลาเนาะ ไม่ใช่ดักปลานะไม่แน่ใจ ไม่ปลาออกนะถ้าเป็นเลี้ยงปลาก็ไม่ปลาออกปลาเข้าเนาะ ไป เราจะเดินไปอยากเข้าไปเกาะนั้นดูว่าเข้าไปได้ไหมเนาะ ตรงนี้แล้วเนาะชาวบ้าน เมื่อกี้ก็บอกว่า เข้าไปได้อยู่อ้อมไปฝั่งทางนี้เนาะเราก็จะอ้อมไปเนาะ เฮ้ยตรงนี้ เกล็ดมังกร เยอะจริงเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโขดหินสูงเนาะ จะหาทางลง ต้องไปโน่นแล้วเนาะจะไปโน่น ชาวบ้านบอกอ้อมไปโน่นแล้วเข้าไป เกาะนั้นได้เนาะ เราก็จะไปดู เนาะเมื่อกี้เราลงมาจากโน่นเนาะ ฝั่งนี้ก็มีทาง ฝั่งชาวบ้านลงมา ตรงนี้ เขาเรียงหินไว้ทำไมเนาะ เราไปดูหน่อย น่าจะทำ กั้นน้ำไว้ใช้เนาะ ว่าตรงนั้นก็มีเนาะ น้ำมันคงจะซึมมาจากข้างบนเนี่ยเนาะ ตามฝั่งตามอะไรเนาะ มันยังชื้นอยู่มันอุ้มน้ำไว้เนาะ ประโยชน์เนาะประโยชน์ของธรรมชาติเนาะ สงสัยหน้าแล้งอะเนาะ หน้าแล้งไปกว่านี้ คงจะเดินไปไกลหน่อยเนาะก็เลยทำไว้ตรงนี้ คิดว่านะไม่รู้จะถามใครตรงนี้ไม่มีใคร นี่เนาะเราเข้ามาถึงดอนนี้แล้วเนาะ ที่เราอยู่โน่นแหละ ก็ข้ามมาดอนนี้แล้ว ไปดูหน่อย มีอะไรไหมข้างในอ่ะเนาะ จะข้ามต่อไปโน่นได้เลยหรือเปล่า มันก็จะเหมือนคลิปก่อนนะเนาะ เดินไปดูทีละนิดละนิดอันนี้ก็กลายเป็นไกลเลยเนาะไปได้ก็ไปเรื่อยๆออกจะเหมือนกันแล้วเนาะ ก็มาแล้วก็พาให้ ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เพราะว่าแต่ละปีมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ตามกาลเวลา ช่วงนี้น้ำก็ยังลดไม่เยอะเนาะ ยังไม่เท่าหน้าแล้ง สงสัยจะมาถึงแค่นี้มั้งเนาะ ครั้งก่อนได้ไปปีน เสา กลางลำน้ำโขงและ ครั้งนี้คงจะไปไม่ถึงเนาะ เพราะว่าน้ำยังลดไม่เยอะ เท่ากับที่ มันเคยลดมาเนาะ เดือน 4 เดือน 5เนาะ มาจากโน่น นี่ก็เป็น ที่ราบเนาะ ก็เป็นลานหินนะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เนาะ ลมมันพัด โคลนยังไปไม่หมดเนาะ จะขึ้นไปโน่นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนนี้เนาะ ทางขึ้นมันก็ ไม่ยากเนาะตรงนี้ เนาะ ก็มีหินก้อนใหญ่ๆเป็นถ้ำนิดหน่อยเนาะตรงนี้ เนาะ โน่นแหละเรามาจากโน่นแหละ ว้าว แล้วก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วเนาะ ว้าว แต่ไม่รู้ว่าจะไปฝั่งโน้นได้ไหมเนาะ ก่อนนั้นจะยาวเลยก่อนนั้นจะยาวเลย ตรงนี้ก็จะยาวไปโน่นแล้วเนาะ แต่ว่า เราจะขึ้นไปตรงนี้เนาะไปดูตรงนี้ว่าข้ามได้ไหม ไปตรงที่เกาะ ใหญ่ๆฮะยาวๆเนี่ยเนาะ โอ้ถ้าข้ามไปนั้นได้เนี่ยไปถึงโน่นเลยนะ ไปไกลเลย หาดหินร้อยไร่นี่ ก็ เป็นวันแล้วเนาะเดินดู นี่ครับ ข้ามได้เนาะ นี่น่าจะเป็นบุ่ง น่าจะเป็นบุ่งเนาะตรงนี้ น้ำตรงนี้ได้ขาดไปแล้ว แถวนี้ก้อนหินใหญ่เนาะ แต่ก้อนหินใหญ่ๆเลย ทางขึ้นก่อน ตรงไหนจะขึ้นได้มั้งเนาะ ว้าวมาแถวนี้ ผมก็มองได้รอบเหมือนกันเนาะ ท่านผู้ชมได้ดูวิวรอบๆ ช่วงนี้ก็ครึ้มๆหน่อย โน่นเลยเนาะ เสากลางลำน้ำโขงเนาะที่เราไปปีน คลิปก่อนๆแล้วเนาะมีสองเสาเสานี้กับเสาโน้นเนาะ เดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมไปดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็เป็น แอ่ง ขวางหน้าเนาะ ตรงนี้เวลาน้ำเยอะๆนี่ น่าจะเป็นวนเนาะตรงนี้น่าจะเป็นน้ำวนมัน น่ากลัวเลยนะเนี่ย ที่มันดังๆช่วงนั้นเรามาเนาะน่าจะเป็นแถวๆนี้ นี่ครับ นี่เป็นเสาต้นแรกเนาะที่มาปีนคลิปก่อนๆเนาะ วันนี้คงจะเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วใกล้ๆไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่า น้ำมันยังเยอะเนาะ ครั้งก่อนเคยเข้าไปแล้ว จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะ ไม่ได้ปีนแต่ก็ไปดูใกล้ๆเนาะ คลิปนี้ ถ้าอยากดู ช่วงที่ปีน ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ ช่วงนั้น นะครับ นี่ต้นหนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ ไปโน่นอีกต้นหนึ่งเนาะไปถึงโน่นแหละ เสาต้นโน้นแหละ อันนี้ก็ เข้าไปดูตรงนี้หน่อยเนาะ เสาต้นแรก